สามีภรรยาที่อยู่กินกันมานานไม่ว่าจะกี่ปีก็ตาม แต่ยังไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน ถ้าหากวันใดวันหนึ่งสามีภรรยาเกิดขับรถไปด้วยกัน สามีเป็นคนขับภรรยานั่งข้าง แล้วรถคันที่ขับดันเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำลงข้างทาง ทั้งสองคนเกิดเสียชีวิตกระทันหันทันที แบบนี้ถ้าหากในกรณีรถคันดังกล่าวมีทั้งพรบและประกันภาคสมัครใจ ทายาทจะสามารถเบิกจากพรบและประกันรถได้เท่าไหร่ เรามาดูกันนะคะ ตัวอย่างในกรณีที่รถคันดังกล่าว ถือประกันชั้นสามไว้ ราคา สองพันหกร้อย บาทต่อปีแบบนี้นะคะ ทายาทของสามีคนขับจะสามารถเบิกจากพรบได้ สามหมื่นห้าพัน บาท และยังสามารถเบิกจากประกันภาคสมัครใจได้ในหมวดประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคล สองแสน บาท รวมกันทั้งหมด สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาท แต่สำหรับภรรยาที่นั่งข้างและไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน กฎหมายถือว่าเป็นบุคคลภายนอกของคนขับ ทายาทของภรรยาที่นั่งข้างไปด้วยกัน สามารถเบิกจากพรบได้จำนวน ห้าแสน บาท และสามารถเบิกในหมวดประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลได้ สองแสน บาท และยังสามารถเบิกในหมวดชีวิตร่างกายอนามัยของบุคคลภายนอกอีก ห้าแสน บาท รวมทั้งหมดทายาทของภรรยาสามารถเบิกจากพรบและประกันภาคสมัครใจรวมกันทั้งหมด หนึ่งล้านสองแสน บาท รู้ไว้นะคะ จะได้ไม่เสียสิทธิ์ และที่สำคัญจะทำประกันทั้งที ต้องให้มืออาชีพดูแล ครูณปอที่ปรึกษาประกันภัยทีม ดอกเตอร์อาจารย์แดงค่ะ